สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับอาร์ฟครับร้านคุณเธอครับป่ะมาดูใกล้ๆนะครับก็ จะบอกว่าสูตรอาหารนะมันไม่มีตายตัวมันแล้วแต่ว่าร้านไหนผัดแบบไหนร้านไหนผัดยังไงบ้างวันนี้ผมจะรวบรวมความรู้ในการเมนูข้าวผัดนะครับมาให้ดูกันให้หมดเลยว่าผมร้านผมทำยังไงบ้างแล้วในสไตล์ร้านผมทำแบบไหนนะครับจะแจกสูตรแบบ เขาว่าไงแบบปรุงกันแบบให้ดูแบบเร็วๆเลยนะง่ายๆเลยครับสบายๆสไตล์คุณเธอ ผมจะใช้ถ้วยนี้ในการตวง ถ้วยนี้เขาเรียกว่าถ้วยน้ำซุปหรือถ้วยข้าวเป็นถ้วยสีฟ้านะครับเหมือนถ้วยน้ำซุปทั่วไปเลยประมาณนี้หนึ่งหนึ่งถ้วยตวงพูนๆนะครับเนี่ยประมาณนี้มันจะได้ประมาณนี้หนึ่งจานนะสำหรับในการตวงของผม มาเริ่มการปรุงเลยครับซอสปรุงรสเนี่ยแล้วแต่เราเลยว่าเราชอบของอะไรได้หมดพี่ได้หมด อ่ะมาดูใกล้หนึ่งปาดเห็นไหมครับประมาณหนึ่งปาดหรือหนึ่งหรือหนึ่งเหยาะหรือหนึ่งเหยาะอย่างเงี้ย หนึ่งปาดหรือหนึ่งเหยาะแบบนี้ รสดี ปลายช้อน ผงนัวตามใจชอบปลายช้อน นี่คือสูตรผมนะแบบนี้นะใครไม่ทานไม่ต้องใส่นะครับน้ำตาลทรายแดงแบบนี้นะครับปั๊บผมจะปรุงแค่นี้อันนี้ไปดูข้าวผัดไข่ก่อนเลย ง่ายๆเลยนะสไตล์ผมก่อนเลยเมนูแรกข้าวผัดไข่ ข้าวผัดไข่ก็คือมีแค่ไข่กับข้าวต้นหอมแค่นั้นเองอันนี้คือแบบ เริ่มจากเมนูแรกก่อนเลยนะครับวันนี้เราจะรวบรวมเมนูข้าวผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ สูตรอาหารนะมันไม่มีตายตัวนะพี่เราจะตีไข่ก็ได้ เราจะตีไข่ก็ได้หรือเราจะเอาไข่แยกกับข้าวก็ได้มันได้หมดเลยอะพี่เนี่ยทำแบบนี้ก็ได้ แล้วก็รอไข่ขาวไข่แดงสุกนะแล้วก็ค่อยๆแยกให้มันเป็นชิ้นๆอย่างนี้ ก็ได้นะครับ บางคนบอกว่าไม่ได้ต้องเป็นไข่เคลือบข้าวมันแล้วแต่พี่มันแล้วแต่คนคนทานแล้วแต่สูตรใครก็คือสูตรมัน ความสำคัญนะของอาหารเนี่ยในส่วนตัวผมอะผมมองว่าความอร่อย มันอยู่ที่ความอร่อยครับ การปรุงยังไงให้อร่อยผัดข้าวยังไงให้หอมให้เม็ดข้าวเรียงเป็นเม็ด ผัดยังไงให้ไม่อมน้ำมันผัดยังไงให้มันมีกลิ่นหอมของกลิ่นกระทะเหล็กเราต้องดึงตรงไหนเราจะชูตรงไหน บางคนใช้กระทะเหล็กแต่ผัด ผัดใส่เนย จะเอาหอมเนยหรือเอาหอมกระทะเหล็กเราต้องเลือกนะพี่เราต้องเลือกนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะจะหอมกระทะเหล็กเนี่ย ก็ได้ แต่จะให้มาหอมเนยด้วยแล้วปนกระทะเหล็กด้วยผมมองว่ามันจะเหม็นนะเราต้องเลือกนะครับในส่วนตัวผมถ้าเกิดจะเอาแบบเอาหอมเนยก็คือหอมเนยไปเลยใช้เป็นกระทะเทฟลอนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับผมจะใช้กระทะเหล็กผัดแล้วก็จะผัดใช้ไฟแรงแบบนี้ ใครโยนไม่ได้ไม่เป็นไรพี่เราเปิดไฟแรงแล้วเราผัดเร็วถ้าเกิดใครโยนได้เราก็โยนไปนะครับนี้ ใส่น้ำมันขึ้นผัดเร็ว อ่า เรียบร้อย สูตรที่หนึ่งครับ ข้าวผัดแบบธรรมดาสูตรที่หนึ่ง ต่อไปนะครับเป็นสูตรที่สองข้าวผัดแหนม ผมจะเอาแหนมใส่ลงในข้าวเลยขนาดข้าวเท่าเดิมครับคือหนึ่งหนึ่งถ้วยอันนี้ รอบนี้ไข่ผมจะ ตีไว้ ตีไว้แบบนี้ก็ได้หรือจะไม่ตีก็ได้จะไปใส่แล้วไปตีในจานก็ได้ปรุงเหมือนเดิมครับ หนึ่งเหยาะหรือหรือหนึ่งปาด หนึ่งเหยาะก็อย่างนี้เลยเนี่ย ประมาณกะเอาอะมันจะเฉลี่ยแล้วประมาณสักหนึ่งช้อนชาลองกะเอานะประมาณหนึ่งช้อนชา ผงชูรสนะครับปลายช้อน รสดีหมูปลายช้อน น้ำตาล ปลายช้อน แล้วเราก็มาผัดกันเหมือนเดิมครับ กระทะเหล็กตั้งน้ำมันใส่น้ำมันแล้วกลิ้งให้ทั่วนะครับ แล้วรินน้ำมันออกเหลือเท่าที่เราพอใช้งาน ไข่ตรงนี้เราจะทำเป็นไข่เคลือบข้าวก็ได้หรือไม่เคลือบก็ได้แล้วแต่เรา แล้วแต่เราสูตรของเราอันนี้ทำแบบสูตรของผมก่อนเนาะ นี่แบบนี้ผมก็จะคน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 อย่างนี้แล้วให้ไข่มันสุกพอไข่มันเริ่มสุกผมก็จะใส่ข้าวผัดกับแหนมลงไป ผมจะทำข้าวผัดที่เป็นไข่แยกกับข้าวอะพี่เพราะในส่วนตัวผมอะชอบทานไข่ที่มันเป็นแบบชิ้นๆมากกว่า แล้วตากล้องบ้างไงชอบชอบทานแบบไหน ไข่แยกๆหรือว่าไข่เคลือบข้าว
แยกแยกข้าวนะ
อ่า ตากล้องก็บอกว่าชอบทานแบบแยกๆข้าวเหมือนกันเพราะรู้สึกว่ามันได้กินไข่เป็นชิ้นดีนะมันแล้วแต่คนจริงๆอะพี่บางคนก็ชอบแบบนี้อีกคนก็ชอบไข่เคลือบข้าวเดี๋ยวอีกกระทะหนึ่งจะทำไข่เคลือบข้าว ผัดครับพอเริ่มผัดแล้วเม็ดเรียงสวยแล้วนะครับ ใส่ต้นหอม เรียบร้อยครับ ข้าวผัดแหนม นี่ก็ตักข้าวตวงอย่างเงี้ยแบบนี้เลยง่ายๆพี่ การทำอาหารมันต้องมีการตวงหน่อยนะจะได้รสชาติมันจะได้เป๊ะๆหน่อยนะครับสุดท้ายก็อยู่ที่รสมือเราละว่ายังไงสูตรเนี้ยผมก็ใช้มานานแล้วนะ ใช้มานานละ ปลายช้อน ปลายช้อน ถ้าเป็นสองที่เราก็จะปรุงอันเนี้ยสองสองถ้วยปรุงใส่รสนี้สองครั้ง เนี่ยครับ ต่อไปเราจะใส่แครอทด้วยก็ได้นะแครอทซอยเนี่ยก็ใส่ได้แต่งให้มันสวยงามบางคนผมใส่ไปแล้วเขาไม่ชอบทานเขาก็เขี่ยออกก็ผมก็เลยไม่ได้ค่อยใส่อะไรมากเดี๋ยวนี้ผักก็เลยใส่แค่ต้นหอมต่อไปจะทำเป็นข้าวผัด แบบที่สามคือเป็นไข่เคลือบข้าวหมดเลยอ่าไป เราจะใส่ไข่ ลงไปในข้าวเลยอย่างนี้ ก็ได้ หรือจะเปิดไฟเบาๆใส่ไข่ไปแค่ อย่างนี้ก็ได้แล้วก็คนไปเลยอย่างนี้บางคนบอกว่ามันคือไข่พระอาทิตย์ไม่ใช่พี่มันคือข้าวผัดไข่พระอาทิตย์คืออีกแบบหนึ่งนะแต่มันก็ทำเหมือนกันนี่แหละแต่มันจะทอดมันจะทอดมันจะไม่ได้ผัดอันนั้นคือเหมือนเป็นไข่พระอาทิตย์อะ แล้วเราก็จะรินน้ำมันออก เหลือเท่าน้ำมันพอใช้แล้วก็ใส่ข้าวกับไข่ เห็นไหมไข่มันก็จะเคลือบข้าวทุกเม็ดเลย แบบนี้ ถ้าเราจะใส่แครอทไปด้วย ใส่ตอนนี้เลย แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่ผัดไปเรื่อยๆจนมันเริ่มแห้ง อันนี้คือข้าวผัดแบบไข่เคลือบข้าวใส่ไปพร้อมกันแบบนี้เลยมันง่ายดีนะมันก็แบบไม่ต้องมาคอยใส่ทีหลังมันก็เคลือบกันไปหมดเลยเห็นไหม แล้วเดี๋ยวพอมันมันแห้งอ่ะ ไข่มันเริ่มแห้งมันก็จะเต้นระบำอ่ะบางคนก็งงเต้นระบำยังไงตลกมันมันมันเป็นชื่อเรียกมันศัพท์เรียกคือพอเวลาเม็ดข้าวมันแห้งเนี่ยมันร่วนเนี่ยมันจะเริ่มเต้นระบำหรือคือมันแห้งนั่นเอง มันไม่ได้มาลุกเต้นลีลาดอะไรหรอกพี่จ๋า อ่าเห็นไหมพอมันเริ่มร่วนๆเนี่ยเป็นเม็ดๆเนี่ยมันจะเริ่มร่วนเป็นเม็ดๆละ แล้วพอเวลาเราโยนเนี่ยมันจะเริ่มแห้งเด้งขึ้นมา บางคนก็ชอบแบบนี้นะ ใส่ต้นหอม ใส่พริกไทย เติมน้ำมันนิดหน่อยเป็นหยดๆๆลงไป แล้วก็เปิดไฟแรงๆบางคนก็ท็อปปิ้งเลย เอาปูใส่เลยจ้ะ ต่อไปเป็นข้าวผัดยุค เก้าสิบ หรือข้าวผัดโบราณทำวันนี้บอกโบราณหรือบางคนก็บอกว่าสมัยโบราณมีรสดีหรือยังสมัยนั้นมีอันนู้นมีอันนี้หรือยัง คือผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเนาะผมก็เลยตั้งชื่อในร้านผมว่าเป็นข้าวผัดยุค เก้าสิบ หรือข้าวผัดโบราณที่ผมเขาเรียกว่าไงนะที่ผมแบบโตมาผมได้เห็นนะอย่างนี้ดีกว่าบางคนก็เรียกว่าข้าวผัดรถไฟข้าวผัดรถไฟจะใส่ซอสชมพูด้วยบางคนก็เป็นข้าวผัดแบบใส่ซีอิ๊วดำอ่ะ ผมก็แล้วแต่คนเรียกละกันอ่ะแต่มันคือข้าวผัดยุค เก้าสิบ ของผม ปรุงเหมือนเดิมนะครับ มีเลย เหมือนเดิมเลยนะ แต่เพิ่มเติมตรงนี้พี่ซีอิ๊วดำจ้า แค่นี้เลย ไปเรามาผัดกัน แต่ไอ้ข้าวผัดอันเนี้ยผมจะใส่กระเทียมด้วย บอกก่อน ใส่กระเทียมใส่หมู ข้าวผัดร้านตามสั่งแบบตามสั่งแบบโบราณโบราณเหมือนตอนเด็กๆที่เราได้ทานกันนะพี่ ก็ใส่ข้าวที่เราปรุงลงไปนะครับ เริ่มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นไงครับเริ่มนึกออกกันยังข้าวผัดแบบนี้ มันก็คือข้าวผัดธรรมดาแหละครับแต่แค่คนไทยเขาก็ดัดปรุงดัดแปลงเนาะแต่เขาบอกว่าอาหารไทยนี่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะ มีเพื่อนผมอยู่ต่างประเทศเงี้ยเขาก็บอกว่า คิดถึงอาหารไทย อาหารไทยนี่คือหลากหลายแล้วก็อร่อยเพราะคนไทยผมว่าเก่งนะทำอาหารนะ ใส่หอมหัวใหญ่ นะครับ ใส่คะน้า ใส่พริกไทย แต่ก่อนใส่ในห่อเนาะแบบนี้ใช่ไหมตากล้องฮะ ใส่ในห่อเนาะห่อห่อข้าวเนี่ย ยังเจ๋งเลยแล้วก็ผัดนะครับ ให้ผักมันสุก ขาดไม่ได้มะเขือเทศ มันจะมาทานคู่กันแล้วมันจะตัดอ่ะพี่แบบเหมือน มี ตัดเปรี้ยวในมะเขือเทศด้วยนะบางคนก็ชอบแต่แต่แต่ส่วนตัวผมเองอะผมไม่ชอบ ผมจะทานแต่ข้าวคะน้าแล้วก็หอมหัวใหญ่ไม่ทานมะเขือเทศผมอะ แบบเนี้ย คนน่าจะชอบกันเยอะ แล้วพี่ๆชอบแบบไหนกันครับ เสร็จแล้วครับข้าวผัดหนึ่งสองสามสี่สี่อย่างวันนี้ลองทำแบบรวดเดียวให้ดูเลยสี่อย่างพี่ๆชอบแบบไหนครับแบบที่หนึ่งก็คือแบบของผมเลยก็คือไข่แยกกับข้าวแบบนี้เลยครับผัดแบบนี้ใส่แค่ต้นหอมแบบที่สองก็คือเป็นข้าวผัดแหนมธรรมดาเนี่ยแหละพี่ ผัดเหมือนกันสองจานเนี่ยแต่ใส่แหนมลงไปใส่หมูก็เป็นข้าวผัดหมูใส่ หมูสับก็เป็นข้าวผัดหมูสับ อันนี้จะเป็นไข่เคลือบข้าว ก็คือไข่เคลือบข้าวคือไข่เหลืองสีทองทั่วไปเลยแต่ผมใส่แครอทไปด้วยทุกจานเนี่ยสามจานที่ผมพูดมาเนี่ยสามารถใส่แครอทได้หมดเลยเป็นจานสุดท้ายของเราก็คือเป็นข้าวผัดยุคเก้าสิบหรือข้าวผัดรถไฟหรือข้าวผัดโบราณหรือข้าวผัดหมูธรรมดาที่หลายบ้านใช้กันเนี่ยครับ การทำอาหารมันไม่มีตายตัวเมนูข้าวผัดเราสามารถแยกออกมาเป็นแบบหนึ่งแบบสองแบบสามแบบสี่ได้หมดเลย มันขึ้นอยู่กับตัวเราครับเราพยายามหาตัวตนตัวเองให้เจอแล้วเราก็ทำออกมาให้มันดีที่สุดแล้วก็ให้อร่อยที่สุดครับใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ